สวัสดีค่ะพบกับรายการมาดามพามู on tour นะคะ วันนี้เรามาพา on tour นอกสถานที่กันค่ะ และตอนนี้นะคะโฟกัสเนี่ยก็อยู่ที่งานนวราตรีปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากๆแน่นอนว่าคนแถวนี้เนี่ยแห่กันมากันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวละค่ะเรียกได้ว่าหนาแน่นประชากรหนาแน่นกันสุดๆแล้ววันนี้โฟกัสจะพาไปทัวร์กันค่ะว่า แต่ละซุ้มเนี่ยมีซุ้มอะไรบ้าง และจะจัดอลังการแค่ไหนเดี๋ยวรอชมกันเลยค่ะ
คือจะต้องบอกว่านะคะจริงๆปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 20 แล้วที่เรามาทำนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็เคยมาทำตลอดเวลาค่ะด้วยความรักและความศรัทธาในองค์พระมารดาเทวีค่ะเราถือว่าเรานะคะเป็นหนึ่งในบุตรของพระแม่ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งทางใจค่ะในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นกำลังใจที่สำคัญนะคะที่ จะทรงแบบว่าให้พรเรานะคะให้พลังเราแก่เหล่าสาวกที่ศรัทธาและกระทำคุณงามความดีค่ะจริงๆแล้วพระแม่องค์นี้นะคะมีพระนามว่าองค์พระหุชรามาตากีนะคะซึ่งเป็นพระเทวีนะคะของชาวฮิจราหรือว่า LGBTQ ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะพระองค์ยังทรงเป็นพระเทวีนะคะของ นักธุรกิจชนชั้นสูงที่ได้กราบไหว้บูชาซึ่งจริงๆวัดของพระองค์มีนะคะที่เมืองคุชราชประเทศอินเดียค่ะจริงแล้วต้องบอกว่าเล่าเท้าความไปถึงสมัยตอนแบบว่าเป็นเด็กๆนะคะเคยฝันเห็นพระองค์อยู่ครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ฝันเห็นพระองค์แล้วนะคะก็เราได้มีโอกาสมาที่กรุงเทพอะค่ะแล้วก็ได้ไปเจอรูปของพระองค์นะคะแล้วเราก็นำไปบูชาแล้ววันหนึ่งนะคะเราก็ ปฏิบัติทำกุศลต่างๆถวายพระองค์สิ่งดีๆที่ได้รับเข้ามามันก็มีมากขึ้นความสัมผัสถึงพระองค์ที่ว่ามีอยู่จริงมันก็เกิดขึ้นค่ะแต่สิ่งสำคัญเลยนะคะการจะบูชาเทพยดาเจ้าสิ่งใดก็ตามแต่เราจะต้องประกอบไปด้วยคุณความดีค่ะพระแม่เจ้านะคะเป็นเทวีเป็นปางหนึ่งของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีและพระองค์เนี่ยทรงมีพระเมตตาต่อเหล่าสาวกที่เป็น ฮิจรา LGBT ค่ะ โดยพระองค์ไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะนะคะ ว่าจะต้องเป็นเพศหนึ่งเพศใด หรือว่าเป็นวรรณะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรนะคะ พระองค์ทรงให้โอกาสทางสังคม จากจุดที่ต่ำที่สุดนะคะของฮิจรากลายเป็นจุดสูงสุดนะคะของสังคมในอินเดียเลยก็ว่าได้ เพราะว่าฮิจราจะมีหน้าที่ที่ไปอวยพรไปสาบนะคะจะบอกว่าไปอวยพรในงานแต่งงานในงาน เด็กที่กำเนิดมาเป็นเด็กผู้ชายต่างๆเนี่ย ฮิจราเนี่ยต้องไปอวยพรหรือว่าการเปิดร้านใหม่หรืออะไรต่างๆ นี่ก็ฮิจราเท่านั้นนะฮะทีนี้นะคะพระองค์ก็เลยมีความสำคัญในฐานะที่ว่าหนึ่งพระองค์ ประทานความร่ำรวยเงินทองโชคลาภให้กับเรา ในฐานะเชิงธุรกิจและการประกอบพิธีกรรม และพระองค์ก็ยังทรงมอบสิทธิความเท่าเทียมให้กับเราด้วยค่ะ เงินทองต้องค่ะเป็นปีที่ 3 เพราะว่าสัญญากับพระองค์ว่าจะนำพระองค์มารับพลังองค์พระแม่ทุรคาเทวี มารับพลังเทพที่วัดแขกสีลม 3 ครั้ง 3 วาระด้วยกันค่ะ จะบอกว่าปีหน้าก็จะไม่ได้เป็นมูรติองค์นี้แล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นองค์ใหม่ค่ะ พระแม่เนี่ยรักลูกที่พระแม่จะเมตตาต่อบุคคลที่ไม่เหยียดกันค่ะ อะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าเราไม่เหยียดกันไม่เบียดเบียนกันเคารพศรัทธาพระองค์แล้วนะคะ เราจะต้องมีความเมตตาเป็นหลัก อันนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญกว่าอามิสบูชา คือการถวายเครื่องสักการะบูชาต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือการปฏิบัติคือปฏิบูชา ลูกเจ้าแม่นะคะ ต้องรักกันค่ะ มีเมตตาซึ่งกันและกันเท่านั้นเองไม่อิจฉาริษยากัน ถ้าทำแบบนี้ถวายด้วยความตั้งใจพระแม่จะประสาทพรค่ะเชื่อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฟิล์มนะคะ พิมพ์วงกตเพชรบุรีค่ะ กับตำแหน่ง Miss Queen พหุชราค่ะ คือการประกวดที่ฟิล์มประกวดนะคะ ได้มีการจัดของแม่แก้มพรรัมภาเองค่ะ โดยให้โอกาสทั้งสาวงามที่เป็นสาวเพศ2หรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ ได้ร่วมประกวดกัน คือเป็นการประกวดที่คัดจากความสวย แล้วก็การตอบคำถามเพื่อที่จะเข้ารอบ 3 คนสุดท้าย เมื่อ 3 คนสุดท้ายค่ะ เราจะได้มีการเสี่ยงทาย หรือที่เชื่อกันว่าเป็นการเลือกจากพระแม่ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งฟิล์มก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนั้น จะบอกว่าบรรยากาศที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนั้นเนี่ยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเรามีพิธีเสี่ยงทายที่ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์ โดยมีการเสี่ยงทายจากไข่จับถึง 3 ครั้งด้วยกัน และคนที่ชนะต้องได้เลขคู่ ซึ่งเป็นการเสี่ยงทายที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแต่ออกมาได้ผลขนลุกมากๆค่ะ พูดถึงบรรยากาศตอนนั้นก็ยังขนลุกอยู่ดี คิดอย่างเดียวเลยค่ะว่า ถ้าสมมติว่าคืนนั้นน่ะ เราเป็นลูกของพระแม่จริง ๆ ขอให้พระแม่เลือกเรา และวันนั้นพระแม่ก็ได้เลือกฟิล์มจริง ๆ ค่ะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ในงานค่ะ ก็บอกว่า หน้าของฟิล์มอ่ะคล้ายๆ กับองค์พระแม่ที่อยู่เทวาลัยที่นครสวรรค์ก็รู้สึกขนลุกมากๆค่ะ คือจะบอกก่อนว่าการประกวดเทพีศรีพหุชราครั้งนี้นะคะ ปฏิบัติหน้าที่ก็คือการช่วย เผยแผ่บารมีของพระแม่ของเรา โดยการทำให้คนรู้จักมากขึ้น เพราะว่าจะบอกว่าพระแม่ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักในกลุ่ม LGBTQ หรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ จะไม่ค่อยโด่งดังหรือคนหมู่มากยังจะไม่ค่อยรู้จัก เมื่อฟิล์มได้รับตำแหน่งค่ะ ฟิล์มได้มีการโพสต์รูปหรือการประชาสัมพันธ์ให้มีคนรู้จักถึงการขยายบารมีของพระแม่ของเราให้มีคนรู้จักอย่างมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งแรกเลยค่ะที่ต้องเตรียมตัวคือการศรัทธาและการรักในพระแม่พหุชราของเรามากจริงๆ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเทพแห่ง LGBTQ นะคะซึ่งมีการตามประวัติความเป็นมาค่ะ ท่านได้มีการต่อสู้กับฮิจราหรือกระเทยในประเทศอินเดีย ได้มีการต่อสู้มาถึงยาวนาน ก็ได้มีคนรู้จักพระแม่เกี่ยวกับการต่อสู้ถึงการหลั่งน้ำตาของพระแม่อุมาเทวี นี่คือความเชื่อที่เล่ากันมาสำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆที่จะเข้าประกวดในปีหน้านะคะ ก็ให้ทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องของพระแม่ความเป็นมาเกี่ยวกับพระแม่ผู้ชรานะคะ แล้วก็เอาจริงๆก็ต้องรักและศรัทธาในองค์พระแม่จริงๆ ถึงพระแม่จะต้องเลือกเรา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้างคะต้องเรียกว่างานนี้เนี่ย เหล่าบรรดา LGBTQ แล้วก็ชายหญิงเนี่ยต่างรวมตัวกันที่นี่ เป็นวันนี้วันเดียวเลยนะคะที่จะมาแห่องค์พระแม่ เพื่อรับเสด็จองค์พระแม่นั่นเองค่ะ เรียกว่าคนเนี่ยอย่างล้นหลามมากๆ และวันนี้นะคะโฟกัสเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวขอไปทำพิธีแห่ต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ